สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคยวันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยุ่งๆเรื่องเงินคริปโตด้วยอะไรด้วยไหนจะเรื่อง เครื่องขุดเครื่องอะไรแล้วก็เรื่องโอ้โยกสวิตช์เหรียญกันสนุกสนานเลยครับก็ ศึกษาค้นคว้ากันไปครับก็ลงทุนหลายๆอย่างครับเป็นการกระจายความเสี่ยงอย่างหนึ่งเช่นกันเอา เรามาทองคำของเราดีกว่านะครับเริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ นะครับกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เนี่ย วันนี้นะครับยังไม่มีการซื้อเข้าขายออกเนาะก็ปัจจุบันถือทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบหกจุดศูนย์เจ็ด นะครับต่อไปเรามาดูในส่วนของอันนี้เราดีกว่านะครับ ในส่วนของ อี ที เอฟ กันบ้างนะครับเป็นยังไงบ้าง อี ที เอฟ ซื้อเข้าเยอะไหม ปึ๊บอ่ะไล่เลยครับ วีที่ผ่านมาก็มีการขายออกนะครับเหมือนว่าจะมีการซื้อเข้าเนาะ เพียงแต่ว่าเป็นการจบสัปดาห์แล้วก็เป็นการขายอยู่ดีนะครับที่สามตันโดยสรุป แปดตันเจ็ดตันเนี่ยขายมาเรื่อยๆครับ อี ที เอฟ นะ โอเคครับคราวนี้ก็มาดูในส่วนของราคาทองคำเมืองไทยกันดีกว่านะครับ ราคาทองคำบ้านเราวันนี้มีการปรับราคาทั้งหมดสามครั้งนะครับราคาทองคำแท่งที่ เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกที่ สองหมื่นหกพัน ถ้วนนะครับและราคาทองรูปพรรณที่ เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ก็วันนี้มีการปรับราคาขึ้นมาสามครั้งขึ้นมาสองร้อยบาทนะครับอัตราค่า การแลกเปลี่ยนระหว่างเงินบาทและเงินดอลลาร์นะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่สอง บาทเนาะก็ยังอ่อนอยู่นะครับ โอเคครับ คราวนี้ต่อไปก็มาดูในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจที่น่าสนใจ วันนี้ปฏิทินเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะครับช่วงเวลาสามเออไม่ใช่เวลาห้าทุ่มนะครับ คำกล่าวของนายเจอโรมพาเวลผมคิดว่า จากการที่ผมสังเกตมุมมองในส่วนของทองคำเนี่ยแนวโน้มที่ผ่านๆมาเนี่ยถึงแม้ในส่วนของตัว ดอลลาร์อินเด็กซ์หรือผลตอบแทนพันธบัตรสามสิบปีเนี่ยจะมีการย่อลงนะครับแต่ทองไม่ได้ดีดไปไหนนะครับผมก็คิดว่า ข่าววันนี้อันนี้ผมคาดเดาเนาะในโดยมุมมองส่วนตัวผมคงคิดว่า คุณลุงเจอโรมพาเวลเนี่ยน่าจะพูดออกมาในเป็นมุมมองทางเชิงบวกกับดอลลาร์นะครับ นะเพราะว่า เมื่อมันลงมาแล้ว มันใกล้จะถึงโซนที่เป็นแนวรับแล้วเขาต้องดึงต่อครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่ดึงปล่อยให้ไหลหลุดลุ่ยรวมกับอัตราเงินเฟ้อรวมถึงเงินที่เขาพิมพ์อัด คิว อี เข้ามาในระบบเนี่ย ผมคิดมันจะไม่ไหวอะสิมันต้องมีการดึงขึ้นก่อนเพราะการดึงขึ้นบ้างเนี่ยจะทำให้การชะลอตัวในการไหลลงนั้นช้าลงนะครับ คือพูดง่ายก็แทนที่จะไหลเป็นน้ำก็ทยอยทยอยกระปิดกระปอยครับ ยังมีเวลาในการแก้ไขได้หรือจะยืดเวลาออกไปนะครับช่วงห้าทุ่มมันได้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะครับวันนี้อย่าลืม แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็ช่วงสามทุ่มครึ่งนะสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับ สต็อกมองว่าเป็นลบน้อยกว่าคราวที่แล้วแสดงว่ามีมุมมองที่ลบ กับดอลลาร์ครับต้องรอดูต้องรอดูแต่ผม scope ไปที่ห้าทุ่มมากกว่าครับเจอโรมพาเวลในตัวตัวสำคัญเลยครับตัวนี้ โอเคครับในส่วนของทองคำ อ่าแหม กรอบนี้นี่ใช้มากี่เดือนแล้วเนี่ยโอ้หลายนานแล้วเนี่ยตอนนี้ ก็นะครับ ราคาทองคำผมคิดว่า สำหรับสาย run trend นะสาย run trend เดี๋ยว สาย run trend จุดที่ผมคิดว่า ถ้าคุณจะเข้าไป run trend แล้วเก็บของนะในการเข้า sell นะครับ ถือยาวๆ ผมคิดว่าโซนที่คุณน่าจะเข้านะ ผมขอให้ดีดถึงเถอะ โซนประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครับ ขอให้มาให้ถึง ขอให้มาให้ถึง แล้วก็ stop loss นะครับ หากราคานะ มันเบรก หนึ่งเจ็ดแปดห้า ขึ้นไปนะ นี่คุณต้องยอมครับ อ่า หนึ่งเจ็ดแปดห้า ขึ้นไปต้องยอมนะครับ ส่วนเป้าในการ take สาย run trend ยาวๆเนี่ยผมก็คิดว่า คุณถือลุ้นไปเลยเนี่ยครับ เป้าแรกที่โลโดยประมาณสัก หนึ่งหกหนึ่งหกเนี่ยโซนประมาณสัก หนึ่งหกเจ็ดสอง ที่เราเคยใช้เป็นแนวทำกำไรของเรานะ เราถือ run ไปเลย ส่วนเป้าถัดไปก็ ถือไหวไหมฮะ ผมคิดว่ามันสัก หนึ่งพันหกร้อยเก้า ประมาณนี้นะ สำหรับพวก run trend ถือกันแบบ สอง เดือน สาม เดือน เดือนหนึ่งอะว่ากันไปครับ นี้ก็มาทวนๆเฉยๆนะฮะ ก็คราวนี้ต่อไปเราดูมาส่วนของข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวอ่ะผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปีกันครับ โอ้โหไงฮะ สวยสดงดงาม ใกล้จะถึงโซนตรงนู้นละ สองจุดศูนย์ แต่ยังไม่ถึงนะฮะ จุดชี้วัดสำคัญของเรา ก็วันนี้ต้องรอดูครับจะหลุดตัว trend line ที่เป็นนิ้มหรือเปล่า แต่ว่า trend line ผมคิดว่าถ้าเขาหลุดเนี่ย มันควรจะมา test ที่แนวรับที่โซนประมาณสัก หนึ่งจุดสี่หก มันจะสวยกว่าในการ rebound ขึ้นไปรอบใหม่นะครับ ย้ำฐานนิดนึงก่อนไปต่อ แต่จังหวะลงเนี่ยต้องรอดูว่าเขาจะลงมาลึกแค่ไหน หรือเขาจะ ตรงนี้แล้วดีดเลย ถ้าตรงนี้แล้วดีดเลยเนี่ย ทองคำก็ย่อครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของตัว Dollar Index ของเราดีกว่า แหม เป็นไงครับ ไปเหมือนจะดี สุดท้ายไหลลงมา รอลุ้นนะครับ โซนประมาณสักที่ประมาณสัก เก้าสิบเอ็ด จุดห้า เนี่ยจะรับไหวไหม ถ้ารับไม่ไหวก็ลงต่อทองก็ดีดได้อีกนะครับ ต้องรอดู ห้าทุ่มครับวันนี้ สำหรับเดลต้าสำคัญนะครับ ในส่วนของ เอ่อ ในส่วน ของตัว Dollar Index นะครับ ผมคิดว่าการ rebound ในรอบหน้าหากจะคุณขึ้นไปเนี่ยต้องผ่าน เก้าสิบสองจุดห้า ให้ได้นะครับ ถ้ายังไม่ผ่านแล้วยังหลุดมาอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็หลุดลงมาแล้ว รอลุ้นครับที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า จะไหวไหมคืนนี้ เหลืออีก เก้า ชั่วโมง ห้าสิบสอง นาทีนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็มาดูในส่วน เอ่อ ในส่วนของ Real Yield กันบ้างนะครับ Real Yield ผลตอบแทน ของธนาคารกลางที่แท้จริงของอเมริกานะครับ อยู่ที่ลบ หนึ่งจุดหกเก้า นะ ก็เอาลงอีกแล้ว มาแล้วดอกเบี้ยติดลบเพิ่มขึ้นอีก โอ้ ไม่ค่อยดีเลย สำหรับดอลลาร์เนาะ โอเคครับ อ่า ในเมื่อเราดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องเรามาดูทองคำของเราดีกว่านะครับ สำหรับสาย run trend พูดไปแล้ว ผมจะพูด ในส่วนของ สายจวดกันบ้าง สายจวดนักซิ่งทั้งหลาย ก็ใครจะสกงสแกปใครจะยิงยิงอะไรก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่ความถนัดเดี๋ยวผมทำราคาก่อนวันนี้ วันนี้วิ่งแคบครับวิ่งประมาณสักสี่สิบ หนึ่งเจ็ดสี่เก้าถึงหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์นะวันนี้วิ่งแคบไปสิบเหรียญนะผมคิดว่าน่าจะรอข่าวบางอย่างนะเห็นไหมครับว่าในส่วนของ dollar index ที่เราพูดมาเนี่ยในส่วนของผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีเนี่ยมีการย่อลงนะครับ แต่ทองไม่ขึ้นครับ งงไหม volume ไปไหนเอา volume ก็ไปคริปโตไงครับแหมช่วงนี้เอาอะไรก็เอาไม่อยู่แล้วบิตคอยหกหมื่นสองพันดอลลาร์ไปแล้วครับตอนนี้ ก็ผมคิดว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวรอให้เขาจัดการเรื่องของเขาภายในเสร็จผมคิดว่าตลาดคริปโตน่าจะมีพายุทอร์นาโดเข้าลูกใหญ่ๆเลยครับ ได้กลิ่นแปลกๆมาผมคิดว่าไวๆนี้แหละครับรอให้เขาจัดการเรื่องของเขาเสร็จก่อน เพราะทุกคนก็อยากจะให้แหล่งเงินทุนไหลไปสู่ในตลาดหุ้นของตัวเองนะฮะและในส่วนของค่าเงินตัวเอง เพื่อให้ค่าเงินของตัวเองมีเสถียรภาพนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจในประเทศตัวเองดีเนาะคงไม่มีใครปล่อยให้เงินไหลไปกองตรงไหนก็ไม่รู้เขาต้องหามาตรการมาแก้ไขแน่นอนครับ ในส่วนนี้ที่ผมคิดนะนี่คือความคิดเห็นของผมนะครับ ก็โอเคครับสำหรับสายนักซิ่งวันนี้โอ้พูดเยอะแล้วสำหรับนักซิ่งทองวันนี้ ผมคิดว่าโซนที่คุณควรจะมารอรับเอาเริ่มต้นจากฝั่ง buy นะครับ ผมคิดว่าถ้าคุณจะรอรับฝั่ง buy เนี่ยเออนะครับ หาคนที่แบกรับความเสี่ยงได้นะ ผมคิดว่ารอเข้า buy ในโซนสักประมาณสักหนึ่งเจ็ดสองห้าครับ เข้า buy นะฮะรอให้ราคาย่อลงมาให้ถึงนะครับวันนี้ ถ้าเจอโรมพาเวลพูดเป็นบวกกับดอลลาร์นะ ผมว่าทองลงลงได้เลยครับ ลงได้ ก็รอรับนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองห้านะสำหรับคนที่แบกรับความเสี่ยงได้ ส่วนใครที่ไม่ไหวหรือยังไง โอ้โหทนความหวาดเสียวไม่ได้ก็มารอข้างล่างครับ ตรงโซนประมาณนี้นะครับ โซนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าครับ หากใครแบกความเสี่ยงไหวหวดสองห้าเลยครับ เข้า buy นะ stop loss หาราคามันทะลุลงมาหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ ผมคิดว่าควรจะทิ้งแล้วมารอรอบใหม่ดีกว่า จังหวะที่เขารับตู่แล้วดีดขึ้นไปนะในส่วนของทองคำก็ไม้แรกใครเสี่ยงได้ก็หนึ่งเจ็ดสองห้าครับ stop loss หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดส่วนชัวร์ๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะเอาชัวร์ๆรอดูจังหวะแนวรับสำคัญที่หนึ่งเจ็ดศูนย์หก หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าโซนประมาณนี้นะครับ ว่าจะไหวไหมถ้าเกิดไหวก็เข้าไป buy ได้ stop loss หาราคาหลุดพันเจ็ดนะ โอเคครับ ส่วนเป้าในการที่กำไรฝั่ง buy เนี่ยผมก็มองแค่ high แรกที่หนึ่งเจ็ดสี่ high แรก high ใกล้ๆเนี่ยแค่หนึ่งเจ็ดสี่ห้านะครับ ส่วนเป้าต่อไปก็คือที่หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ครับสำหรับไม้ buy เนาะส่วนสายใครจะยิงเล่น sell ผมคิดว่าไม้ sell ควรจะรอตรงนี้นะครับ ประมาณสักหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ครับสำหรับ loss หาราคานั้นเบรกที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับ ส่วนเป้าในการเก็บขา sell เนี่ยผมคิดว่าเป้าที่หนึ่งก็คือประมาณสักหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ประมาณสักหนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะครับ ส่วนเป้าที่สองเนี่ยก็คือโซนประมาณสัก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ครับ เป้าแรก หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ เป้าสอง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นะครับสำหรับไม้ sell ก็อาจจะมีการขัดแต่ไม่ไม่ค่อยเหมือนกันนะกับฝั่ง buy เพราะผมมองว่าจังหวะฝั่ง sell ลงมาเนี่ยแนวรับสำคัญมันจะอยู่ในโซนประมาณนี้สัก สามสิบ กับ หนึ่งแปด เนี่ยเป็นโซนสำคัญนะครับ ก็อย่าลืมครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับและรายการของเราไม่ใช่รายการที่ชักชวนใครมาลงทุนเนาะอันนี้เป็นแผนและกลยุทธ์ที่ผมใช้ในแต่ละวันนะครับในการเทรดของผมเอง อันนี้คือ Data บันทึก Story ของผมในการเทรดนะครับว่าเออวันณวันนั้นเวลานี้มุมมองผมคิดยังไง เพื่อเป็นพัฒนาการของผมเองในอนาคตนะครับเพราะว่าขี้เกียจจดใส่สมุดแล้วจดมาหลายปีแล้วรู้สึกว่าสมุดเต็มบ้านหมดแล้วตอนนี้หันมาบันทึกใส่นี้ดีกว่าจะดูตรงไหนก็ดูได้นะครับแล้วก็เป็นการแชร์ข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับส่วนใครมีคำแนะนำว่าเออตรงไหนดีกว่าวิเคราะห์ตรงนั้นดีกว่าก็แนะนำติชมกันเข้ามาได้เลยนะครับโอ้ผมชอบมากเลยอันนี้ ส่วนใครที่เอาไปใช้เทรดแล้วได้กำไรมากกว่าผมเนี่ยโอ้โหผมดีใจมากเลยครับถือว่าโอ้ท่านเทพจริงๆก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันข้อมูลกันนะครับส่วนใครที่เทรดแล้วยังไม่ค่อยเข้าแก๊ปหรือยังไงเนี่ยก็ลองดูปรับมุมมองปรับวิธีคิดหรือว่าปรับแผนกลยุทธ์กันใหม่นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีพอร์ตฟ้าได้กำไรทุกคนนะครับสวัสดีครับ